เด็กสาวต้องปั่นจักรยานอย่างเร่งรีบไปยังโรงเรียนที่มีชื่อเสียงที่สุดในประเทศเพื่อนำเสื้อผ้าสกรีดไปส่งให้กับนักเรียนคนหนึ่งของโรงเรียนแต่เธอไม่ทันได้คาดคิดว่ายังไม่ทันส่งของให้คนนั้นชายหนุ่มคนนั้นยืนอยู่บนระเบียงราวกันตกกำลังจะกระโดดฆ่าตัวตายสัญชาตญาณความกล้าหาญของเธอก็พลุ่งพล่านขึ้นทันทีและได้ช่วยชีวิตชายหนุ่มคนนั้นไว้ข่าวดังกล่าวแพร่สะพัดไปทั่วทำให้หลายคนโกรธแค้นเรียกร้องให้คว่ำบาตรกลุ่มชินฮวาขณะที่เธอกลายเป็นวีรสตรีสามัญชนกึมจันดีในชั่วข้ามคืนเพื่อระงับกระแสความไม่พอใจของสาธารณชนกลุ่มชินฮวาตัดสินใจอนุญาตให้เธอเข้าเรียนที่โรงเรียนพร้อมมอบทุนการศึกษาพิเศษให้ด้วยแม้ว่าทุกคนในครอบครัวจะกรีดร้องด้วยความยินดีแต่กึมจันดีกลับบอกว่าเธอไม่อยากเปลี่ยนแปลงปัจจุบันแต่สุดท้ายเธอก็ถูกพ่อแม่บังคับให้ไปโรงเรียนในทันทีที่มาถึงโรงเรียนกึมจันดีก็ทึ่งกับขนาดที่ใหญ่โตของที่นั่นเธอเดินไปโดยไม่รู้ตัวแล้วบังเอิญเห็นชายหนุ่มผมทองคนหนึ่งกำลังตั้งใจเล่นไวโอลินอยู่เธอยังถามเขาอย่างเป็นธรรมชาติว่าทางไปสว่ายน้ำอยู่ที่ไหนแล้วพอถึงการพบกันครั้งที่สองกึมจันดีก็เพิ่งได้รู้ว่าชายหนุ่มผมทองคนนั้นคือสมาชิกของกลุ่ม S4 ผู้โด่งดังของโรงเรียนหัวหน้ากลุ่มก็คือคุณชายของชินฮวากูจุนพโยเพียง